ความรู้ที่เป็นผลจากการสะกดจิตของแอลบาไวเมนนี่นะคะอาจารย์ได้พูดไว้เนี่ยมากในเรื่องก่อนอวิชชาแล้วคนที่เขาสะกดจิตเนี่ยคนหนึ่งคนนี้เนี่ยชื่อเจอราดีนสะกดจิตเนี่ยถ้าใครยังไม่ได้อ่านเรื่องก่อนอวิชชานะคะคำว่าสะกดจิตอาจารย์ไม่ชอบเลย hypnosis ที่จริงเขาไม่ได้สะกดอะไรเขาแค่เรียกว่าทำให้สมองของเรานะคะเข้าไปสู่ระดับความถี่ในระนาบที่ผู้ถูกสะกดเนี่ยจะสามารถเข้าไปสื่อสารเนี่ยกับจิตวิญญาณต่างมิติได้อย่างง่ายๆเหมือนกับว่าตัวเขาเองเนี่ยเข้าไปสื่อสารข้างในเนี่ยถอดออกไปเนี่ยสื่อสารเนี่ยด้วยตัวเองคืออาจารย์เนี่ยฟังครั้งเดียวมันไม่พอหรอกมันจะต้องฟังหลายครั้งแล้วเมื่อเช้านี้มันก็ยุ่งกับการเตรียมข้อมูลคือเขาพูดอย่างนี้นะคะว่าอันนี้มันไม่ใช่เป็นข้อมูลจากเจอราดีนด้วยตัวเองเป็นเจอราดีนที่เข้าไปสื่อสารกับข้างบนจิตวิญญาณต่างมิติซึ่งอาจจะเป็นชาวแสงหรือใครพวก council พวกสภาอะไรต่ออะไรเนี่ยต่างๆเพราะว่าข้างบนนะคะเขาก็ยังมีสภามีการรวมตัวกันเนี่ยของจิตวิญญาณที่เป็นชาวแสงบ้างอาจจะมีขันธ์ห้าบ้างอะไรต่ออะไรเรื่องพวกนี้